หนุ่มรับจ้างเก็บมะพร้าว เป็นลมคาต้นมะพร้าวสูง 14 เมตร นานกว่า 2 ชั่วโมง เร่งช่วยชีวิตได้สำเร็จ นายตู่หนุ่มใหญ่วัย 50 ปี รับจ้างปีนเก็บลูกมะพร้าว เป็นลมเวียนศีรษะตาลายติดอยู่บนต้นมะพร้าว ความสูง 14 เมตร นานกว่า 2 ชั่วโมง เจ้าหน้าที่เร่งนำรถกระเช้าเข้าช่วยเหลือได้สำเร็จและปลอดภัย ท่ามกลางความลุ้นระทึกของชาวบ้าน ผู้อยู่ในเหตุการณ์บอกเพิ่งจะปีนได้ 3 ต้น ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ขึ้น ที่หมู่ที่ 2 ตำบลโคกหล่อ อำเภอเมือง จังหวัดตรัง ในที่เกิดเหตุมีชายวัย 50 ปี ทราบชื่อเพียงชื่อเล่นคือนายตู่ ชาวบ้านในพื้นที่ชุมชนคลองน้ำเจ็ด อำเภอเมือง จังหวัดตรัง มีอาชีพรับจ้างปีนเก็บลูกมะพร้าว นั่งเป็นลมอยู่บนต้นมะพร้าวบริเวณสุดลำต้น ที่มีความสูงจากพื้นดินประมาณ 14 เมตร เจ้าหน้าที่และชาวบ้านต่างพยายามตะโกนบอกให้ผู้ประสบเหตุนั่งอยู่นิ่งๆ เนื่องจากกลัวว่าจะพลัดตกลงมาได้ เพราะผู้ประสบเหตุเพียงแค่นั่งและพิงอยู่กับต้นมะพร้าวเท่านั้น และพบว่าบริเวณพื้นล่างมีลูกมะพร้าวจำนวนหลายลูก ที่ได้เก็บลงมาก่อนหน้านี้แล้ว ซึ่งในเวลาต่อมานะคะ ทางเจ้าหน้าที่จากเทศบาลตำบลโคกหล่อและเจ้าหน้าที่มูลนิธิกุศลสถานตรัง ได้ทำการไปช่วยเหลือด้วยรถกระเช้า ก่อนจะพยายามช่วยผู้ประสบเหตุได้อย่างสำเร็จ ท่ามกลางความดีใจของชาวบ้านและเจ้าของสวนมะพร้าว และเมื่อนำตัวลงมาด้านล่างนะคะ พบว่ายังรู้สึกตัวอยู่ แต่ร่างกายอ่อนแรง ไม่สามารถพูดโต้ตอบได้มากนัก เจ้าหน้าที่จึงช่วยกันปฐมพยาบาลเบื้องต้น และนำส่งรักษาตัวที่โรงพยาบาลตรังอย่างเร่งด่วน จากการสอบถามนางอารีแก้วพิทักษ์ อายุ 57 ปีนะคะ ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ เล่าว่าตนเป็นคนมารับซื้อมะพร้าว ส่วนคนที่ประสบเหตุเป็นคนรับจ้างปีนเก็บลูกมะพร้าว ในวันนี้ก็ได้จ้างนายตู่มาปีนเก็บลูกมะพร้าว และเพิ่งจะมาปีนเก็บที่สวนนี้เป็นครั้งแรก
เป็นหนังเส้นไม่ต้องกลัวเป็นหนัง เดี๋ยวลูกถ้าว่าลูกไม่เปื้อนนอนลงก่อนเนี่ยเขาเช็คแป๊บเดียวถ้าวันเปื้อนเดียวปล่อยยกขึ้นโอเคไหม นอนลงก่อนกันนะนอนนอนนอน ลงเลยลงเลย
เนี่ยก็ตอนว่าแกเป็นลมนี่แกเร่งได้มั้งหรือว่า
ไม่แกบอกว่าแกเวียนหัวเลยว่าลงไม่ได้แล้วแกอันแล้วแกว่าแกตาลายแกก็บอกลงมาแล้วนี่แก
ซึ่งปลาก็ตำเปลือ
กันเลยเนี่ยพอดีน้องฟังว่านั่นตู้ก็ดีว่าตัวไอ้รถมันโลกเก่าโขนแล้วก็ประกันให้เขามา เอารถกระเจ้าดีว่ากันแกลงมาได้เพื่อก้าแกคนแรงนะเดี๋ยวพลัดลงมา
แกติดอยู่ที่หน้าที่ที่จะมุ่งได้ครับ
มันก็นานเลยเนาะ
ประมาณสัก
นั่นในตอนตี 1 ครึ่งเลยนี่เดียวเลย ต้องชั่วโมงได้มั้ง
ประมาณ 2 ชั่วโมงนะแกติดอยู่ ซึ่งปลาแกเห็นเลยไหมตอนที่ว่าแกนั่นก็แก
นั่นนี่อยู่ข้างหลังเลยนี่อยู่ข้างหลัง
ซึ่งก่อนหน้านี้แกไปปือมั้งครับ
แกไม่มีอาการแกกินข้าวมาเรียบร้อยแล้วแกไปปลูกผักแต่แกกินข้าวมาเรียบร้อยแล้วแกมากินเปล่า
อ๋อ
ไม่มีอาการไรนี่แกปกตินี่
ซึ่งรับจ้างขึ้นปลาเนี่ยก็อาชีพแกเลยแล้วนะ
นั่นเนี่ยอาชีพแกแกขึ้นจ้างกัน
ซึ่งช่วงนี้แกเคยมาขึ้นไหมครับ
แกไม่เคยมานะพี่ติ้งนะด้วยแกไม่เคยมาด้วย
อืม
มากลางเหลกันเนี่ย
มันกี่ตอนไหนครับซึ่งนี่เดี๋ยวว่าแกต้องขึ้นเนี่ย
นั่นแหละแกขึ้นได้ประมาณต้องทำตอนนี้
อ๋อ
ขึ้นตรงนี้ได้ต้องทำตอนนะคะเนี่ยแกติดอยู่บนโน้นจ้ะแกว่าแกเวียนหัวเลยนี่ว่าแกบอกกันนะ
ซึ่งแกหนังโกะแกโกะอยู่ไกลได้
แกก็นอนยาวบนต้นเปล่าเลยแกนอนอย่างนี้แกเหลียกตลอดเลย
อืมเหยียบเปลือไม่ให้แก
เออเหลียกเพื่อแกกุบลับนะกุบลับ
ว่าวันลื่นลงมา
แกเหลียกแกตลอด
ซึ่งแกมากี่คนนะครับ
มาคนเดียวแกขับรถเครื่องมาโน่นรถเครื่องแกอยู่แกขับรถเครื่องมา
อ๋อแกขับ ซึ่งปลานี่เราคุณมารับซื้อไอ้นะ
อันนี้มารับเจอตั้งแต่คุณมาจ้างขึ้นแล้วมานั่นแล้ว
ซึ่งมี
นี่จะกองทวนเนี่ย
ซึ่งมีกี่คนนะครับเดี๋ยวมารับซื้อ
อันนี้มาคนเดียวต้องคนเดียวเลยนะ
เจ้าหนึ่ง
เออมาซื้อก็แล้วซึ่งแกรับจ้างขึ้น
ซึ่งโรคต้นตัวแกยังมั้งไหมนะ
ไม่ถามมันกันนี่นะ
ไม่แน่ใจนะนี่
เออนั่นก็ไม่แน่ใจ
แต่ก็ช่วยได้ก็ถือว่า
เออก็ช่วยลงมาแล้วนะเออปลอดภัยแล้วนะนี่ก็ไม่โดนบนเลยตกใจไม่โดนจำปื้อแล้ว